เฮ้ยเทรดมันง่ายจังวะไม่มีอะไรเลยจะราคาตัดขึ้นเส้นเส้นหนึ่งเราก็
อืม
buy ไป
แล้วเคยเจอจุดเปลี่ยนไหมไอ้จากที่รู้สึกว่าง่าย
เสียเลยครับ
อืมอืม
กลายเป็นว่าวนอยู่อย่างนั้นประมาณสัก2 ปีได้
ทุกท่านนะฮะทราบให้ดีนะฮะความรู้คือสารตั้งต้นที่สำคัญที่สุด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รู้ทันสันดานกราฟ episode ที่ 4 นะครับ episode ส่งท้ายปีนะครับ เราก็จะจัดพิเศษหน่อย หลังจากที่เราคุยในเรื่องของวิชาการนะครับ กันมาใน episode ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะชวนผู้ชมทุกท่านนะครับ มารับฟังมุมมองสบายๆนะครับจากนักลงทุนท่านหนึ่งนะครับที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการ CFD มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ เป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากคุณแชมป์ครับ
สวัสดีครับ ผมแชมป์ครับ ปัจจุบันก็เป็นตัว sales executive ของ VT Market นะครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจให้เราก้าวกระโดดลงมาซื้อเครื่องเพื่อจะขุดเหมืองเนี่ย
ผ่านตัวเองเข้ามาลงทุนในเรื่องของการเทรดครั้งแรกที่จำได้เลย น่าจะเป็นลงทุนเรื่องคริปโตนะครับคริปโต
ครับ
ช่วงประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วก็คริปโตกำลังมาแรงนะครับ
อ่านะ
มีการทำ all time high ใช่ไหมพี่
ครับ
ช่วงนั้นผมก็ได้เข้าไปลองซื้อเครื่องขุดเหรียญดิจิตอล
อืมอืมอืม
มาลองสัก 1-2 เครื่อง
อืมอืม
แล้วกล่าวว่าเฮ้ยถ้ามันดีเนี่ยน่าจะเอ้ยมันพอจะเป็นรายได้ทาง passive income ให้เราได้
ครับผม
เพราะเราไม่ต้องไปนั่งแคะนั่งอะไรก็วางเสียบปลั๊กให้มัน run ไว้เขาอย่างที่เขาบอกสมัยก่อนเสียบปลั๊กรับตังค์
ครับ
นะครับก็เลย ลองทดลอง run นะครับช่วงนั้นปรากฏว่าหลังนั้นผ่านไปนะครับ
ครับ กลายเป็นเสียปั๊บ
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์อ่ะ
ไม่ได้รับนะครับเพราะว่าโอเคอย่างที่บอกครับพอราคามันขึ้นไปพอราคามันลงมาเนี่ยค่าใช้จ่ายใน การขุดเหรียญเนี่ยมันต้นทุนมันสูงขึ้นเพราะมีค่าไฟมันสูงขึ้น
<laughs> อ่า ครับ
ก็เลยตอนนั้นก็เข้าใจคำว่าติดดอยเลย
จาก product ที่ลงเนี่ยย้อนกลับไปในส่วนของตอนขุดเหมืองนะฮะไอหน่วยลงทุนของเราเนี่ยซื้อมาประมาณกี่เครื่องตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นซื้อไม่เยอะครับประมาณสัก10เครื่องครับไม่มากครับ 10เครื่องเพื่อมาลองทดลองครับ
10 เครื่อง เป็นช่วงประมาณสัก3ปี4ปีก่อนนะฮะ
ใช่ครับช่วงที่บิตคอยก่อน all time high นะครับตอน all time high ที่มา2ล้านกว่า
ฮะ
ตอนนั้นที่กำลังแบบ
ครับผม
บิตคอยกู้โลกเลยตอนนั้น
ครับผมเนี่ยทุกท่านนะฮะทราบให้ดีนะฮะคุณแชมป์คือคนที่ทำให้ PlayStation 5 นะครับขาดตลาดในช่วงนั้น <laughs> เนื่องจากการ์ดจอขาดตลาดและมีราคาแพงนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่
นะครับคือตอนนั้นผมเป็นรายย่อยเฉยหมายถึงรายย่อยแบบเล็กๆมากเพื่อว่าลองศึกษาดูครับว่าโอเคมันทำเงินยังไงอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นนะถ้าไม่มีตรงนั้นก็เราก็ไม่ได้มาอยู่ในตลาดจุดตอนนี้นะครับ
cycle ตอนนั้นก็น่าจะเจ็บปวดกัน3ปี4ปีก่อนนะฮะ
ครับครับ
ซื้อปุ๊บ Bitcoin Crash <laughs> เออ
ครับ แล้วตอนนั้นเราก็ได้เห็นมุมมองอะไรอย่างว่าเอ้ยราคามันเริ่มมีวัฏจักรที่มันขึ้นมันลงละ
ครับผม
มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นตลอดตลอดอย่างเนี้ยตอนเนี้ยครับราคาบิตคอยไปแสนกว่าแล้วบางคนถามว่า
อ่า
มีคนถามว่าแล้วถ้าตอนนั้นถ้ายังมีเครื่องอยู่ป่านนี้ก็รวยสิ
อืม
ขุดเหรียญได้อะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกครับเครื่องอ่ะ performance มันตกไปเรื่อยมันไม่สามารถที่จะใช้ในหน้าปัจจุบันได้
ครับ เป็นธรรมดาฮะในแวดวงนักลงทุนเนี่ยรู้ที่ดีที่สุดนะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
ครับ รู้งี้ ใช่ครับพี่
เออนะครับเราไม่รู้อนาคตนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราอยากจะกระจายความเสี่ยงกระจายในการช่องทางการหารายได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยอยากลดในส่วนของต้นทุนลงมาด้วยก็เลยมาเจอกับ
ครับ ครับ ครับ
Part CFD นะครับทีนี้
ครับ
Product แรกนะครับที่ลงทุนใน Part CFD อ่ะคือ Product ในหมวดหมู่ไหน
น่าจะเป็นทองนะครับ
เทรดทองเลยเล่นท่ายากเลยนะ
เทรดทองนะครับ ครับก็คือหนึ่ง อย่างที่บอกคือเรามาสิ่งที่มันเป็น mass ที่หาข้อมูลได้มากที่สุดหรือมีกลุ่มเทรดมากที่สุดเนี่ยมันเป็นทองแหละ
อือฮึ อืมอืม
เพราะว่าถ้าเราเข้ามาปุ๊บจะไปหาเทรดคู่เงินอะไรเงี้ยมันไม่มีกลุ่ม
อืม
ก็คือถ้า search Facebook เทรด forex ก็จะขึ้นมาเลยเทรด forex
มีแต่เพจวิเคราะห์ทองมีแต่อะไรทอง
วิเคราะห์ทองใช่ครับก็เข้ามานะครับช่วงแรกก็อย่างที่บอกเข้ามาก็ได้แหละในช่วง
เนาะ เข้ามาทองคำราคาแรกเนี่ยพอจะจำได้ไหมตอนนั้นราคาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก 1,400 1,500พี่
1,400 1,500นะอู้หลายปีนะ
ครับ
นะ
ประมาณสัก1,400 1,500ตอนนั้นจำได้อยู่ทองวิ่งอยู่วันละประมาณ1,000จุด
โอ้นะครับ1,400 1,500นี่ต้องยุคสมัยโดนัลด์ทรัมป์เป็นรัฐบาลยุคแรกสมัยก่อนโควิดนะเออมาช่วงโควิดพอดีช่วงล็อกดาวน์ไม่มีอะไรทำพอดี
ครับ ครับ อ่าครับ อ่า ใช่ครับช่วงนั้น
ก็เลยผันตัวเป็น full time trader
ใช่ครับช่วงนั้นก็คือทุกอย่างมันถูกติดล็อกหมดการออกข้างนอกอะไรมันไม่ค่อยมีแล้วก็เอาเวลาตัวเนี้ยมาด้วยศึกษาด้วย
อืมอืมอืม
แล้วมาเทรดทองด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ลองเทรดช่วงแรกเนี่ยที่บอกใครเข้ามามือใหม่เนี่ยยังไงก็เทรดได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าด้วยสมองมันโล่งอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
เราบอกเอ้ยเนี่ยสมองโล่งให้ดูเส้น EMA นะเนี่ยถ้ามันขึ้นอยู่เนี่ยมันอยู่ด้านบนเส้นให้ buy
ครับผม
ตอนนั้นเราก็โอ้ยเทรดทุกวันก็ได้ตื่นเช้ามาปุ๊บกด buy
อืมอืม
กด buy ถ้ามันขึ้นอยู่กด buy เดียวก็ได้ทุกวันก็มีการวางแผนชีวิตว่าเฮ้ยมันน่าที่จะทำกำไรให้เราได้ละอนาคต
แล้วเคยเจอจุดเปลี่ยนไหมไอ้จากที่รู้สึกว่าง่ายรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรให้ต้องศึกษาอีกเยอะว่ะมีประสบการณ์ตรงนี้ไหม
พอโอเคพอเรานั่นเราเทรดที่แรกเราเทรดด้วยทุนไม่เยอะอาจจะทุนทีละ100เหรียญ200เหรียญหรือ50 เหรียญตามกำลังที่เรามีแต่ละช่วงใช่ไหมครับก็พอได้ปุ๊บคนเนี้ยความฝันทุกคนจะเกิดความฝันแล้วเฮ้ยเทรดมันง่ายจังว่าไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
แค่ ราคาตัดขึ้นเส้นเส้นหนึ่งเราก็ buy ไป ก็อย่างนั้นพอเราต้องวางแผนชีวิตแล้วเราต้องรวยละ
เออ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเดี๋ยวจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เราต้องมีบ้านเราต้องมีรถ
อ่ะ ใช่ ใช่ครับ
มาเต็มที่
ใช่ครับก็
จนกระทั่ง
เสียเลยครับ
อืมอืม
กลายเป็นว่าไอ้ช่วงที่เราได้ช่วงแรกอ่ะอย่างที่เขาบอกสมัยนี้เขาเรียกว่า beginner luck เนาะใช่โชคดีของมือใหม่เนี่ยมันถูกเอาคืนมาหมดแล้ว
รับ น้อง <laughs> ครับผม
ก็เลยกลายเป็นช่วงนั้นเริ่มเสียเรื่อยๆเพราะยิ่งหาความรู้ยิ่งเทรดเสียเทรดเสียเทรดเสียยิ่งมีความรู้ยิ่งเทรดเสียยิ่งเทรดเสียก็ยิ่งวิ่งไปหาความรู้อยู่งั้น
อืมอืม อืม
วนอยู่อย่างนั้นประมาณสัก2 ปีได้
2 ปี
ติดลมตัวนั้นลมตัวนั้นนะครับ2 ปีได้
นะครับพอมันหมดช่วง honeymoon period มาเนี่ย
อ่า
ใช้เวลา 2 ปีแล้วอะไรเป็น turning point นะครับคือเมื่อกี้แชมป์พูดมาว่าแชมป์หลักสไตล์ในการวิเคราะห์เนี่ยใช้ในส่วนของ
ครับ
EMA นะครับเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องเป็น
ครับ
EMA เราไปเจอมาจากไหน
อะไรที่เป็นจุด key หลักที่ทำให้เราหลุดจากหล่มเขาเรียกหล่มใช่ไหมพี่
ใช่
ทุกคนมันจะเจอหล่มเจอหล่มแน่ๆพี่หลายคนอะไรที่จะทำให้เราหลุดจากหล่มนี้ได้เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่า ทำไมการเทรดของเราวันหนึ่งเนี่ย ทำไมมันต้องยากขนาดนั้น
อืม
นะครับ โค้ชหลายท่านที่เขาบอกว่าทำให้มันง่าย
ครับ
keep it simple ทำให้มันง่ายแล้วมันจะง่ายยังไงล่ะ
อ่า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 
ง่ายไงก็ค่อยๆมาสลัดทีละอย่างที่มันทำให้ ว่าเราใช้ตัวนี้ไปละแล้วเราเทรดได้ไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้กากบาททิ้ง
อืมอืม
ว่าอันเนี้ยไม่เหมาะกับเราแต่อาจจะเหมาะคนอื่นนะผม ต้องบอกว่าบางคนเขาอาจจะใช้ตัวเนี้ยเหมาะแต่
อืม
ผมอาจจะไม่เหมาะถ้าผมเห็นว่าอันนี้ไม่เหมาะกับผมมันทำให้ผมลังเลผมขีดทิ้ง
ครับ อ่า
อะไรที่ไม่เหมาะผมขีดทิ้งขีดทิ้ง อย่างที่บอกอะไรที่ใช้ดูเทรน ผมก็ต้องคัดก่อนว่าโอเคเครื่องมือไหนที่ผมใช้ดูเทรนผมก็จะคัดเครื่องมือนั้นมาที่เหมาะผมเครื่องมือดูเทรนมีหลากหลายมาก
ครับ
สมมติมี10ตัว
อืม
ผมก็จะเอา10ตัวมาคัดให้เหลือตัวเดียว
อืมอืม
หรือ2 ตัวโอเคตัวเนี้ยเราคัดอะใช้ได้อันไหนดูโมเมนตัมดูเป็น
อืม อืม
oscillator ตัวเนี้ยใช้ได้เหมาะกับเราแต่เราก็จะเอามาคัดให้เหลือน้อยสุด
อ่า
พอวันนึงเมื่อเหลือน้อยสุดปุ๊บเนี่ยการมองอะไรเนี่ยมันดูมองง่ายกว่าเดิม
อืมอืมอืม
มันไม่เกิดการลังเลที่ต้องเอาตัวนู้นมาตัดสินใจตัวนี้มาตัดสินใจ
อืม
สุดท้ายมันเหลือ 2-3 ตัวมันทำให้การเทรดเรามันเทรดง่าย
อืม
แล้วเราพอเราการเทรดง่ายปุ๊บเราจะเหลือเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการบริหารจัดการหน้าตัก
ครับผม
นะครับในการวาง position ในการวาง จุด cut จุด take profit อะไรพวกนี้ครับมันทำให้เราหลุดจากตัวนั้นมาได้
อ่า ครับผม
นะครับ
พูดได้ดีนะผมชอบนะครับแคมป์ก็คือจะบอกกับท่านผู้ชมทุกท่านว่าวันนี้นะครับสไตล์การเทรดของเราเนี่ยในตลาดที่มีเนี่ยมันมีสไตล์การวิเคราะห์ที่หลากหลายบางทีเป็น10 เป็นร้อยกว่าสไตล์มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาตัวตนเจอเมื่อไหร่
ใช่ครับ ครับ ครับ
matching กับสไตล์ไหนนะครับพอเราเจอนะครับเราจับตัวนั้นอ่ะแล้วก็ฝึกให้เก่งสไตล์เดียวนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็พอจะอยู่รอดได้นะครับทีนี้คำถามต่อมาคือว่าทุกวันนี้นะครับเริ่มมั่นใจในตัวเองหรือยังว่าไอ้ความยากเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มยากน้อยลงหรือเปล่า
ครับ คือตอนนี้ถ้าถามว่าในเริ่มยากไหมคือมันไม่ยากครับเพราะวันหนึ่งอะเราอย่างที่บอกครับพี่เราเรียนเราอย่างว่าวงการการเทรด Forex เนี่ยมันไม่มีมหาลัยไหนมันสอนเป็นเรื่องเป็นราวมันต้องเรียนรู้ด้วย
ครับ
self learning หรือไม่ก็มีโค้ชตัวเนี้ยคือโค้ชมันก็มีหลากหลายหลากสไตล์นะครับอยู่ที่ว่าโอเคบางคนบางทีเราไปเรียนกับโค้ชคนนี้เขาอาจจะข้ามโอเคการเรียนรู้จริงๆอ่ะคือเราต้องเรียนรู้จากพื้นฐานก่อนแต่ถ้าเราแบบเรียนโดยที่ว่าท่องจำเขาบอกจำว่าต้องเข้าจุดนี้จุดนี้นะแต่เราไม่รู้พื้นฐานว่าเข้าจุดนี้เพราะอะไร
ครับ อืม
เนี่ยมันจะทำให้เราสับสนและสุดท้ายอ่ะเราติดหล่มเราต้องวนกลับมาเรียนใหม่
อืม ใช่นะครับก็คือวงการ CFD เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีบรรจุในหลักสูตรการศึกษาไหนเลยนะครับและก็ไม่ได้มีสอนตามมหาลัยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลทุกอย่างนะครับมาหาได้ที่ VT Market นะครับเรามี
ใช่ครับ
คอร์สการเรียนการสอนนะครับครบทุกสไตล์ครบทุกวงจรนะครับรวมไปถึงการติดตามปัจจัยข่าวสารนะครับแล้วก็การวิเคราะห์แนวโน้มแบบสดๆรายสัปดาห์นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับทุกๆช่องทางของทาง VT Market ไว้ด้วยนะครับขอขายของสักนิดหนึ่ง
ได้พี่ ก็คือวิธีของเราเนี่ยมีการสอนเนี่ยที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะครับทุกหลักหลายศาสตร์ในเรื่องของการเทรด
ครับผม
Forex นะครับอย่างพี่บีมก็เป็นอะไรสิทธิ์นะครับวิเคราะห์ก็มีความรู้หลายเรื่องผมก็
อืม
ยังมาขอความรู้พี่บีมเลย <laughs> วันนี้ที่เจอ
ครับ แต่แง้มๆหน่อยได้ไหมแง้มๆหน่อยได้ไหมรู้สึกว่าตั้งแต่ปีหน้านะครับ
ครับ
แชมป์ก็จะเริ่มมาเป็น co-analyst ของพี่แล้ว
ครับพี่
นะครับอ่ะมีความมั่นใจยังไงบ้าง
ก็คือโอเคอย่างที่ถามว่ามั่นใจก็คือโอเคเรายังใหม่ในวงในการออกมาด้านหน้าอย่างนี้ครับก็
อ่าฮะอ่า
อาจจะช่วงแรกอาจจะ analyst ไม่เท่าพี่บีมแต่เราก็จะ เรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่เราสามารถเรียนรู้พอเรียนรู้ได้ปุ๊บเกิดความชำนาญแล้วเหมือนกับเทรดละทุกอย่างก็จะไหลลื่นนะครับตรงนี้
อืม ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากก้าวแรกนะฮะก้าวแรกสำคัญที่สุดเสมอ
ถูกครับถูกครับ ครับ
นะครับก็วันนี้นะก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับคุณแชมป์นะครับที่วันนี้เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็แง่มุมดีๆนะครับในการลงทุนในตลาด
ครับ
CFD นะครับรวมไปถึงหลักในการอยู่รอดในตลาดนะครับไม่ว่าคุณจะเทรดสไตล์ไหนไม่ว่าคุณจะเทรดมือหรือใช้โปรแกรมช่วยเทรดหรืออะไรก็ตามนะครับแชมป์พูดไว้อย่างเดียวนะครับความรู้คือสารตั้งต้นที่สำคัญที่สุดนะครับการลงทุนที่สำคัญที่สุดช่วงแรกคือลงทุนกับความรู้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ episode ที่ 4 นี้นะครับ episode หน้านะครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แขกรับเชิญคนต่อไปนะครับจะเป็นใครติดตามไว้ให้ดีสำหรับวันนี้ผมกับแชมป์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราติด
อืม
นะครับพยายามศึกษาหมดจิตวิทยาก็ศึกษานะพี่วิม
ครับผมครับ
สุดท้ายก็เรามาดูว่าเฮ้ยอะไรเป็นจุดคีย์หลักที่
รู้ที่ดีที่สุดนะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
รู้งี้ <laughs>